สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่องนะครับเปรียบเทียบฉมวกยิงปลา Salvimar นะครับว่าทั้งหมดที่มันมีอยู่เนี่ยในรุ่น Salvimar Predator ที่เป็นตัวที่ใช้กันมากที่สุดนะครับก็จะเป็นตัวที่ 55 เซนติเมตรและ 65 เซนติเมตรนะครับจะมีทั้งหมด 4 สีนะครับก็คือ Salvimar Predator ตัวตูสีขาวนะครับเป็นตัวธรรมดานะเป็น Salvimar Predator ตัว Rock นะครับตัว Rock เนี่ยจะไม่มีสูบมาให้นะครับแต่ก็จะเหมือนกันเลย แล้วกระบอกก็จะออกสีฟ้าฟ้าสีครามนะครับต่อไปก็จะเป็นตัว Salvimar Predator Plus นะครับซึ่งจะมีตัวปรับลมนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Salvimar Predator Virtu หรือว่าตัวสุญญากาศนะครับผมตัวตู้สีเขียวเดี๋ยวมาดูกันครับ ซึ่งชุดนี้นะครับก็เป็นฉมวกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็กำลังจะแพ็ค ส่งให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ผมก็จะประกอบใช้งานเองด้วย 1 กระบอกนะครับคือตัวนี้นะครับ จะไปใช้งานเอง ส่วนตัวนี้นะครับก็จะประกอบไปให้พี่จอร์ดนะครับดำน้ำยิงปลาหาอยู่หากินนะครับ แล้วก็ สองตัวนี้ยังไม่มีลูกค้าสั่งนะครับ แต่จะแกะมาให้ดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาดูกันครับผม ต้นด้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Salvimar Predator ตัว Rock นะครับ ตัวนี้จะไม่มีสูบมานะครับ ปกติตัวนี้จะไม่ค่อยมีเข้ามานะครับ แต่การใช้งานก็จะเหมือนกับตัว 55 เลยนะครับ นี่นะครับ ผมว่าจริงๆ ผมชอบสีนี้มากกว่าด้วย สีครามเลยนะครับ ตัวนี้ 55 Predator Rock ครับผม ไม่มีสูบนะครับตัวนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวสีขาวนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว plus นะครับ หรือว่าตัวสีส้มนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีปรับลมนะครับ ก็คือเวลาที่เรายิงนะครับ สามารถทำให้มัน เบาลงได้ นะครับ เวลาที่เราต้องไปยิงอัดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับและตัวสุดท้ายครับ Salvimar Predator ตัวสีเขียวนะครับ เป็นสุญญากาศครับผม คือตัวนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบดูกันนะครับว่าทั้ง 4 ตัวนี้เวลาวางรวมกันแล้วหน้าตาเป็นไงครับผม นี่คือเปรียบเทียบกันนะครับทั้ง 4 ตัวนะครับ ก็ไล่เรียงตามรุ่นมานะครับครับก็จะมี 40 จนถึง 115 นะครับ แต่ 2 ตัวนี้จะมีความยาวถึงแค่ 65 นะครับ ตัวนี้มีแค่ 65 ตัวนี้ถึง 75 นะครับ แต่ตัวนี้มีตั้งแต่ 40 นะครับ จนถึง 115 เซนติเมตรเลยครับผม อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ยกเว้นตัวนี้ที่จะไม่มีสูบนะครับ ก็จะมีลูกดอกนะครับ มาดูที่ตัวปืนนะครับ ที่เห็นได้ชัดก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือตัวสุญญากาศนะครับ สุญญากาศเนี่ยจะหมุนหัวออกได้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีลูกยางสุญญากาศนะครับ นี่เปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับตัวนี้คือลูกยางสุญญากาศนะครับ ข้อดีของมันก็คือเวลาที่ เราไปยิงในน้ำที่ลึกกว่า10 เมตรนะครับตัวสุญญากาศนะครับจะไม่เบาลงนะครับแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับ ถ้าบอกไม่เบาลงแสดงว่าโมนะครับเพราะว่าแรงกดของน้ำนะครับความกดของน้ำ pressure นะครับส่งผลถึงแรงลมในกระบอกนะครับทำให้ฉมวกดำน้ำยิงปลาพวกนี้เวลาลง10 เมตรขึ้นไปนะครับถ้าเราไม่ได้ดำถึง10 เมตรก็ไม่ต้องกังวลนะ10 เมตรขึ้นไปจะเบาลงนะครับแต่ตัวที่เป็นสุญญากาศจะไม่เบาลงนะครับยิงธรรมดาบ้านเราแม่น้ำน้ำจืด 8-9 เมตรผมว่า10 เมตรก็เหลือเฟือแล้วครับถ้าไม่ได้ไปลงทะเลน้ำลึกๆจัดนะครับแต่ถ้าเรารู้ว่าเราอยากไปลงทะเลบ่อยๆยิงน้ำลึกๆบ่อยๆนะครับก็จัดเป็นตัวนี้ครับผมนี่ ถ้าซื้อจาก RKK Spearfishing นะครับก็จะมีเชือก Dyneema แถมไปให้ด้วยนะครับแล้วก็ ข้างในนะครับก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัว ทอดตูดปืนนะครับเวลาที่เราจะต้องเติมลมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีตัวขึ้นลูกดอกนะครับ แล้วก็หัวลูกดอกนะครับตัวนี้ที่มากับ ในชุดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม มาดูที่ก้านลูกดอกนะครับจะมีความแตกต่างกันนะครับของแต่ละรุ่นนะครับในส่วนของตัวล็อกนะครับอย่างที่ผมบอกว่า มันไม่มีสูบนะก็ เหมือนกันครับก้านลูกดอกจะเหมือนกันทั้ง3ตัวเลยนะครับ เป็นเหล็กชุบกาวาไนซ์นะครับตัวนี้เหล็กชุบกาวาไนซ์เป็น8มิลนะครับเกลียว M7 นะครับหัวนี่เปลี่ยนได้นะครับ นี่นะครับเหมือนกัน แล้วก็2ตัวนี้ก็จะมีสูบนะครับให้ด้วย อุปกรณ์พร้อมใช้งานส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นวัสดุที่เป็นโลหะ 17 KCPH นะครับตัวนี้จะต่างจากทั้ง2ตัวนะครับเพราะว่าเป็น7มิลนะครับแกน7มิลแล้วก็ตัวนี้เป็นชุบแข็งกันสนิมนะครับ หัวที่ให้มาก็จะเป็นหัวชุบแข็งด้วยนะครับของตัวนี้ ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบดีกว่าครับว่าจะประกอบยังไงนะครับ นี่นะครับเชือกที่เราให้มาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ 1.5 มิลนะครับแจ๋วเลยโดยจะเริ่มจากการประกอบตัว Salvimar Predator 55 ตัวนี้นะครับของพี่จอชนะครับผม ดำน้ำ ยิงปลาหาอยู่หากินนะครับ นี่ของพี่จอช ตัวนี้ครับตัวเกี่ยวเชือก นะครับ ออกมาปึ๊บ แล้วก็ ร้อยตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ผูก เลยนะครับผมจะผูกเป็นเงื่อนตายเลยนะครับ ร้อยกลับไปที่ตัวเองนะครับปึ๊บ นี่นะครับ โอเค เรียบร้อยครับก็ใส่เข้าไปในลูกดอกนะครับแล้วเราก็จะวัด เชือกครับผม ตอนนี้นะครับก็จะมาวัดนะครับปึ๊บใส่เข้าไป วัดนะครับ ก็ผมจะพันทั้งหมด5รอบนะครับ นี่นะครับ5รอบก็เพียงพอนะครับ วิธีการใส่ยางกันกระชากนะครับนี่ก็จะใส่ที่หูด้านขวานะครับร้อยเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ คล้องเข้าไปนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ก็ดึงมาครับ ผูกเป็นปมเหมือนกันนะครับ ผูกกระต่ายนะครับ ดึงวัดให้พอดีนะครับวัดให้พอดีเลยนะเพราะว่าตรงนี้เวลาที่เราผูกเดี๋ยวมันจะสั้นลงนิดนึงก็จะทำให้เชือกตึงพอดีนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมันจะเลื่อนนิดนึงก็จะทำให้ตึงพอดีครับผม อย่าเอาตึงเกินนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ ไกนะครับแข็งนะครับแล้วก็เสี่ยงลั่นได้นะครับ ทีนี้ก็ตัดสายนี้นะครับ นี่นะครับที่มาจากม้วนเชือก ก็ปลดออกนะครับ เผาเก็บปลายนะครับนิดเดียว ก็เหลือผูกตูดปืนนะครับเป็นสายไว้คล้องนะครับกับสาย safety ของเรา ก็ไม่ต้องยาวมากครับ ปึ๊บ ด้านนี้นะครับ ก็ด้านนี้นะครับออกมา นี่นะครับเสร็จแล้วก็ ผูกครับผม การเลือกอุปกรณ์ที่ดีนะครับเวลาที่เลือกซื้อนะครับเราควรเลือกซื้ออุปกรณ์ที่ มีมาตรฐานนะครับ แล้วก็ปลอดภัยนะครับเพราะว่าเราซื้อปืนเนี่ยนอกจากมันเป็นอุปกรณ์ที่พาเราไปหากับข้าวนะครับ แล้วเราต้องมั่นใจได้นะครับว่านอกจากการที่มัน หากับข้าวให้เราแล้วเนี่ยมันยังจะปลอดภัยสำหรับเรานะครับ ไม่มีการระเบิด ขึ้นมาเองนะครับหรือลั่นนะครับเพราะว่า ของพวกนี้จะต้องมีมาตรฐานนะครับ Salvimar คือหนึ่งในแบรนด์ Spearfishing นะครับ Equipment ที่ติด top อันดับของโลกนะครับดังนั้นจึงมั่นใจนะครับเรื่องความปลอดภัยแล้วก็วัสดุที่ใช้ทำอุปกรณ์พวกนี้ครับเป็นวัสดุที่มีมาตรฐานนะครับมีห้องแลบทำอย่างดีนะครับไม่ได้แบบว่าประกอบที่โรงงานที่ไม่มีมาตรฐานนะครับดังนั้นนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานปลอดภัยซื้อไปแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะลั่นใส่ตัวเองระเบิดใส่เพื่อนนะครับหรือขายต่อได้ราคานะครับก็จะต้องตัวเดียวจบที่ Salvimar นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถ inbox มาถามได้นะครับว่าต้องการความยาวเท่าไหร่นะครับหรือว่าปรึกษาเรื่องอุปกรณ์อื่นๆก็สามารถ inbox มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปประกอบปืนอีกหนึ่งกระบอกครับผมแล้วพบกันคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ